เมื่อคืนแม่อ้อมนอนเกือบตี 2คือลูกแม่อ้อมเก่งมากไม่มีใครกลัวพลุเลย พี่ฝนนี่นอนหงายท้องหงายพุงอยู่ในห้องค่ะ ห้องพี่ฝน นอนกิ้งไปกิ้งมาอยู่ในห้องเขาเนี่ยค่ะ เมื่อคืน ไม่มีใครกลัวเลยแม่อ้อมก็นึกว่าลูกจะกลัว ห้องนอนพี่ฝนค่ะเนี่ยค่ะดูพี่ฝน นอนสบายใจค่ะ ไม่มีกลัวเลยพุเพอะกับเขา นี่ได้ยินเสียงแม่ปุ๊บเทของปุ๊บโดดกริ้งลงมาเลยออกมาเลยค่ะ กินข้าวน้องร้องแล้วค่ะ เดินฟิตฟัดฟิตฟัดไปแล้ว <laughs> น้องเขาร้องจะกินข้าว เดินตูดย้ายตูดบิด <laughs> ไอ้อ้วน <laughs> ฟิตฟัดฟิตฟัดไม่ได้เป็นอะไรนะคือเป็นนิสัยจะต้องฟิตฟัดฟิตฟัดมีหันหลัง มีหันหลังมีหันหลัง น้องร้องใหญ่เลย น้องจะกินค่ะ น้องเหมียวก็ไม่มีร้องนะคะเมื่อคืนก็ไม่มีใครกลัวไม่มีใครอะไรเลยไม่มีใครกลัวพลุเลย นอนกันเงียบ เฉย น้องต่ายก็มีมารุตัวเดียวอะค่ะที่แบบ หูตั้งนิดๆแต่ตัวอื่นไม่มีใครสนใจเลย ส่วนเจ้าสามตัวนี้ก็นอนกันอยู่ ที่ของเขาเขาไม่สนใจค่ะ คือซ้อมมาหลายวันแล้วไง เดี๋ยวยิงเดี๋ยวยิงอย่างเงี้ยก็เลยกลายเป็นความเคยชินอ่ะเขาก็เลยไม่กลัว อาหารเม็ดก็มีแต่จะกินอาหารเปียกร้องโวยวาย ไอ้เจ้าสามตัวเนี่ย มันฉลาดมาก อ่ะเรื่องกินตอนเช้า มันเรียกแม่อ้อมทุกวันแบบนี้ พอกินข้าวเสร็จสักพักหนึ่งก็จะร้องเรียกค่ะถอดเสื้อให้หนูหน่อย นะคะ อ่ะผ่านไปสักพักหนึ่ง แม่เก็บขี้ให้หน่อยคือร้องเรียกพอทุกอย่างพอทำให้เสร็จอย่างเช่นพอให้ถอดเสื้อออกปุ๊บก็จะเงียบเก็บอึให้เสร็จก็จะเงียบทำความสะอาดเรียบร้อยก็คือจะไปนั่งรอกันอยู่ข้างบนนะคะให้แม่ทำข้างล่างเพราะแม่อ้อมจะปิดฝาไว้ พอเสร็จปุ๊บแม่อ้อมเปิดออกมาก็ทุกอย่างก็เงียบหมด แล้วกลางคืน ก็จะร้องเรียกแม่อ้อมให้เอาเสื้อมาใส่ให้ด้วย พอใส่เสื้อให้ก็จะเงียบ น่ะ จะรู้สเต็ปของเขาว่ากลางคืนเขาต้องใส่เสื้อนะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า ลุงเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยอย่านะกินข้าวไปแม่ให้กินข้าวไปอย่างเนี้ยนิสัยอย่างเนี้ยห่วงเล่น แล้วน้องก็ตัวก็เริ่มเทิม เนี่ยเดี๋ยวกินเสร็จนะเรียกแม่อ้อม ถอดเสื้อเพราะจะเอาเสื้อไปซักค่ะ ยังหนาวอยู่ค่ะเห็นไหมคะดูนอน <laughs> ยังหนาวอยู่ เดี๋ยวนี้เขาไม่เขี่ยผ้าออกนะคะรู้ค่ะว่าเขาต้องนอนนะเขาก็เลยไม่เขี่ยผ้าออก ดูหน้าดูหน้าดูหน้าพี่ผลดูหน้าพี่ผล หมายังหนาวอยู่เลยค่ะเนี่ย จะเอาไปตากก็ตากไม่ได้เพราะหมานอนอยู่เนี่ยค่ะ หมาหนาว ขี้หนาวอะพี่ฝนน่ะ ถามว่าใครเอาก่อน นี่ค่ะ ถือวิตามินตัวนี้มาหลบกันหมด แม่ถามว่าใครจะเอาก่อน ฮะ ใครจะเอาก่อน ว่าไงคะ ใครจะกินก่อนคะ ว่าไงคะ ใครจะกินก่อนคะ ใครคะ ฮะ หมอก ลุงเอาก่อนไหมคะ ลุงเอาก่อนไหมคะ ไม่ค่ะ แม่เอาก่อนไหมคะ แม่เอาก่อนไหมคะ ลุงจะเอาก่อนใช่ไหมคะ ลุงจะเอาก่อนใช่ไหมคะ ได้ค่ะ เอาก่อนใช่ไหมคะ มาค่ะ ใครก่อนคะ มาเลยค่ะ มาค่ะ ใครก่อนคะ มาค่ะ แม่ว่าแล้วมันต้องหยด มาค่ะ ใครต่อคะ ใครต่อคะ คุณลุงค่ะ หนีหมดค่ะ ให้กินพ่นเนี่ยหนีหมด ไอ้ที่ว่าเวลาอ้อนๆนี่หนีหมดเลย มาเลยค่ะ คุณลุงขา หนึ่ง สอง เร็วสิ <laughs> เนี่ย เร็วๆเข้า มา อ้าปาก แม่ก็มองไม่ค่อยจะเห็นด้วยนะ ไอ้ที่เรื่องของเรื่องคือแม่นะมองไม่เห็น เข้าไหม มันไม่เข้าอ่ะลุง มันเฉียดไปนะลูก มันไม่เข้าลูก อ้าปากใหม่ อ้าปากใหม่ อ้าปากใหม่เร็ว อ้าใหม่ อ้าใหม่ เร็วเข้า เรียบร้อย ไป แม่ไม่ต้องทำเป็นมองไปข้างนอก ไม่ต้องทำเป็นมองไปข้างนอกให้มันจบๆไปเร็วเข้า <laughs> แม่จะได้ไปตักทรายแล้วจบแล้วลูก ตักทรายแล้วจบแล้วครับ เร็วครับแม่ เรียบร้อยค่ะ <laughs>